เทคนิคเบื้องต้นถ้าเบรกสั่นขึ้นมาที่ตัวเราเนี่ยสงสัยไว้ได้เลยว่ามาจากข้างหลังถ้าเบรกแล้วสั่นที่พวงมาลัยมาจากล้อหน้าไปครับ พาไป test จานเบรกแล้วก็ผ้าเบรก TRW นะครับ
สวัสดีครับนะ
ไปแล้ว มาทั้งกลางวันกลางคืนเลยฮะมีปัญหาเรื่องเบรกจะเอาความรู้หรือจะให้แก้ปัญหาเบรกมีเสียงแล้วก็เบรกไม่อยู่ด้วยพวกนี้เบรกหมดเพราะว่ารถรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีตัวเตือนครับก็คือระยะผ้าเบรกเนี่ยถ้ามันเริ่มบางจนเกินไปเนี่ยมันก็จะมีตัวเตือนถ้ามันเริ่มมีเสียงแบบจี๊ดจี๊ดเวลาเบรกเนี่ยก็แสดงว่าเบรกมันใกล้หมดแล้วก็ไม่ต้องรอให้หมดเกลี้ยงก็ได้พอมันมีตัวเตือนปุ๊บก็เปลี่ยนแค่นั้นเองมันไม่มีตัวเตือนอย่างที่บอกคือเบรกเนี่ยมันมีอายุการใช้งานก่อนหน้าที่ของมันก็คือหยุดรถก็ใช้แรงเสียดทานระหว่างผ้าเบรกกับจานเบรกเพื่อให้รถเนี่ยลดความเร็วลงทีนี้อาการที่มันเริ่มที่จะเกิดขึ้นน่ะก็คือโอเคเบรกอาจจะต่ำลงน้ำมันเบรกน้อยลงอันนี้คนไม่เข้าใจก็คือผ้าเบรกพอมันบางปุ๊บเนี่ยน้ำมันเบรกมันก็จะยุบลงไปด้วยพอน้ำมันเบรกเนี่ยมันยุบลงไปเยอะๆผ้าเบรกมันบางมากๆเนี่ยมันก็จะมีไฟเบรกมือเป็นสัญลักษณ์เหมือนเบรกมือเตือนขึ้นมาก็มีเพราะมันจะมีวัดระดับน้ำมันเบรกด้วยและไหนจะเรื่องของตัวเตือนอย่างที่ผมบอกไปคือเตือนเสียงตัวเตือนเบรกบางน้ำมันเบรกยุบพวกนี้ก็เป็นเบื้องต้นและที่จะรู้ได้ว่ารถเราเนี่ยควรที่ต้องเข้าไป service ระบบเบรกแล้วและไหนจะเรื่องแบบถ้าผ้าเบรกมันบางมากๆหรือขับรถแบบรุนแรงมากๆก็จะมีปัญหาเรื่องจานคดอีกหน้าสัมผัสไม่เรียบเบรกบ่อยเบรกแรงหน้าสัมผัสไหม้เวลาเบรกปุ๊บมันก็มีการสะท้านอันนี้ผมบอกเทคนิคเบื้องต้นถ้าเบรกสั่นขึ้นพวงมาลัยคือล้อหน้าสั่นที่เท้าคือล้อหลังถ้าสั่นขึ้นมาที่ตัวเราเนี่ยสงสัยไว้ได้เลยว่ามาจากข้างหลังถ้าเบรกแล้วสั่นที่พวงมาลัยมาจากล้อหน้าอันนี้เบื้องต้นแต่อย่างที่บอกคือรถเนี่ยมันจะมีระยะเวลาของมันจานเบรกมันก็จะมีอายุการใช้งานถ้ามันถูกกินไปมากๆบางมากๆโดนความร้อนสูงๆมันก็จะเปลี่ยนรูปแล้วบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวร้อนร้อนเสร็จอ้าวฝนตกบางคนรักความสะอาดรถมากๆขับรถมาเร็วๆถึงเวลาก็ไปจอด car care พวกเอาน้ำฉีดปึ้งพวกนี้อายุการใช้งานของจานเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงวิธีการตรวจเช็คด้วยตาไปไปเราไปลองดูกันวิธีการดูเบรกเช็คเบรกเหรอนะครับ ถ้าเราจะมาดูเนี่ยเรื่องเบรกเนี่ยโดยปกติครับถ้ารถเดิมๆเนี่ยจานเบรกมันจะจับอยู่อย่างนี้ถูกไหม อยู่อย่างนี้นะครับ โดยปกติอะผ้าเบรกใหม่ๆนี่เรามีผ้าเบรกอยู่พอดีจะแกะให้ดูเห็นป่ะผ้าเบรกเดิมมันหนาแล้วขนาดนี้สำหรับรถเล็กโดยทั่วไปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้มันก็เริ่มบางแล้ว ดูดิหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เห็นไหมแต่ยังไม่ถึงกับหมดแต่คือบางแล้วแต่โดยส่วนใหญ่ครับมันก็จะมีระยะถ้ารถเข้าศูนย์ตลอดเขาก็เช็คให้อยู่แล้วนอกจากว่าเราไม่ได้เข้าศูนย์เนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูเองอย่างที่ผมบอกคือระดับน้ำมันเบรกเริ่มมีการยุบนะครับมีไฟเตือนขึ้นมาอย่างนี้มีเสียงอะไรแปลกๆก็เช็คได้เพราะนั้นผ้าเบรกเนี่ยมันก็จะมีระยะของมันอย่างเงี้ยคือเริ่มบางแต่ยังไม่หมดก็ยังใช้ต่อได้ถ้ามันบางมากๆแล้วเนี่ยแล้วก็ดูพวกการแคร็กของผ้าเบรกมีแตกร้าวไหม อย่างนี้ไม่มีอะไร อันนี้ผ้าเบรกเขายังสวยยังดีอยู่ อันนี้คือลูกค้ามาเปลี่ยนเบรกแต่งเบรกซิ่งยังไม่หมดนะครับ บางทีมันก็มีแตกร้าวบ้าง ถ้าผ้าเบรกเกรดที่มันไม่ดีเนี่ยใช้ใช้ไปมันก็เกิดการร้าวเกิดการกระเทาะออก ส่วนจานเบรกเนี่ย อันนี้ก็ถูกกินไปแล้วเขาใช้งานมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ลึก ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่โอเค บางคนเนี่ยใช้ตะบี้ตะบันใช้ไม่ดูเลยเนี่ย มันก็จะกินเป็นร่องลึกลงไป นะครับ แล้วก็ร่องลายพวกนี้ถ้ามันกินไม่เสมอมันก็ทำให้เกิดเสียงเวลาใช้งาน อันนี้เบื้องต้นง่ายๆในการเช็คว่าควรจะเปลี่ยนได้หรือยัง มองด้วยตาถ้าเราถึงขนาดที่ว่ามองไปแล้วเห็นรอยร้าว เห็นรอยไหม้เป็นสีม่วง เป็นเส้นกินลึก อันนั้นมันชัดเจนอยู่แล้ว อันนี้เรามาพูดถึงว่าลูกค้าที่เข้ามาเยอะๆของผมเนี่ยไม่ได้เพียงแค่แบบเบรกหมดแล้วมาเปลี่ยน ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ขับรถเร็ว ใช้ความเร็วสูง ใช้เบรกหนักอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะมาอัปเกรดเบรกมากกว่า
ช่วงนี้ผมเห็นน้ามี เบรกเนี่ยวางอยู่เต็มอู่เลย ถ้าเราอยากแค่อัปเกรดเบรกอะให้เบรกดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ไม่อยากใส่ปั๊มใหญ่ปั๊มโต
ใช่
อยากจะอัปเกรดเฉยๆโดยที่เป็นลักษณะของแบบอัพจานอัพผ้า ตอนนี้มันมีมาตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ของทางฝั่งยุโรป ก็ยังไม่ได้ลองแบบจริงๆจังๆนะ ถ้าเรดบอยมาแล้วอยากจะลองเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปลองเลยก็ได้ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ไอ้ยี่ห้อนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูก่อน โอ้โห แล้วยังไม่ได้แกะเลย แกะดูดิ มันมีตัวนี้นะครับ เอาเข้ามาให้ผมทดลองเรดบอยมาพอดีเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันว่ามันยังไง เขาชื่อว่า TRW เห็นเขาบอกว่าไอ้จุดเด่นเนี่ยที่เขาบอกคือว่าวัสดุเนี่ยคือคุณภาพสูงเว้ย คือเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยในการเบรกที่ดีขึ้น ตัวจานเนี่ยผลิตจากเนื้อเหล็กไฮคาร์บอน กราไฟต์เนี่ยมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันส่งผลให้อะไรรู้ป่ะ ไอการคดการคงทนการใส่สะเทือนเนี่ยของตัวเบรกเนี่ยก็จะน้อยลงตามไปด้วยเนี่ยแล้วตรงนี้เว้ยที่ผมเห็นนะที่มันแตกต่างคือมีการเคลือบเคลือบเป็นสีแดงๆพวกเนี้ย เนี่ยก็คือว่าปกติการใส่จานเนี่ยมันเจอพวกขี้สนิมขี้สนิมของผ้าเบรกเวลารถจอดนานๆเนี่ยมันจะเป็นขี้สนิมขึ้น อันนี้เราเราต้องรับสภาพ เพราะมันยังไงมันก็มีในส่วนผสมของเหล็กเจ้า TRW เนี่ยเห็นป่ะเขาเคลือบพวกนี้ไว้ ก็คือทำให้แบบเวลารถที่ไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดคราบสนิมเนี่ยเกาะแล้วลายพวกลายเซาะร่องเนี่ยก็มีการออกแบบเป็นเป็นเรียกว่าลิขสิทธิ์ของเขาว่าเออลายแบบนี้เพื่อให้การระบายความร้อนหรือการเก็บผ้าเบรกเนี่ยดีขึ้นเออแต่ผมชอบเป็นสีแดงๆนะ คือนอกจากที่มันเกิดประโยชน์แล้วผมว่าแม่งเท่ด้วยเวลาอยู่ในรถมันก็ได้ของเรื่องของความงามไงมองเข้าไปสวย ทีนี้เนี่ยบอกข้อดีของเขาไปแล้วว่าเขามีอะไรบ้างในจุดเด่นของเขาวันนี้จริงๆมีผ้าเบรกเขาด้วยนะเรดบอยมาแล้วยังไงอยากจะไปลองไหมซึ่งรุ่นตอนนี้รุ่นยอดฮิตเลยนะรถออกมากันเยอะๆก็คือเจ้า City หนึ่งพัน Turbo ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูและยิ่งกระแสตอนนี้ City Hatchback มาเยอะมากแล้วเบรก Honda เนี่ยเราก็รู้อยู่ Honda รุ่นใหม่ๆเนี่ยเบรกดีขึ้นแต่ทีนี้ตัวจานเนี่ยค่อนข้างเล็กเราต้องหาวิธีอัปเกรดหนึ่งเราจะเอาประสิทธิภาพแล้วเราจะระยะเบรกให้สั้นลงแล้วน้ำหนักเนี่ยต้องไม่หนักเหมือนใส่ปั๊มใหญ่ Honda รุ่น Hatchback เนี่ยมีข่าวลือเรื่องเบรกผมว่านะมาเพิ่มไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะช่วยได้แต่ได้จริงไม่ได้จริงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะดีขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวไปลองกัน ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวอร์มผ้าเบรกนะครับ จริงๆก่อนนี้เมื่อกี้ผมวอร์มมาสักครึ่งวันแล้วล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองแบบระยะยาว ว่าใช้งานจริงนะครับ ขับแล้วระยะเบรกเป็นยังไง แล้วหลังจากที่วิ่งยาวๆเนี่ย เราจะต่อด้วยการทดสอบระยะเบรกนะครับ ว่าสั้นลงจริงไหม control พวงมาลัยได้ดีขึ้นไหม มีการสั่นสะท้านไหม ถ้าเราเบรกหนักๆเนี่ยหลายๆรอบเนี่ยเบรกจะ fade ไหม อันนี้สำคัญนะครับ เพราะจริงๆบางทีเบรกทีสองทีมันยังไม่รู้
ครับ
นะครับ ต้องใช้ยาวๆ แล้วก็เบรกแรงๆหลายรอบ เพราะอย่างที่บอกนะฮะ อันนี้เราเน้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะของเบรกจริงๆ แล้วก็มีการขับขี่ที่มากกว่าปกติ
อืม
นะครับ มากกว่าที่ limit ของจานเบรกเดิมเนี่ยจะรับได้ ก็ทุกรูปแบบนะฮะ ก็รู้อยู่ว่าผมขับรถแบบไหน คือผมเป็นคนขับรถที่ อ่า เรียกว่าเต็มประสิทธิภาพดีกว่า การติดตั้งง่ายครับ เพราะจริงๆมันคือแทนจานเบรกเดิม สามารถใส่แทนที่เดิมได้เลยนะครับ อย่างที่บอกติดตั้งเสียเวลาจริง ใช้เวลาในการติดตั้งเนี่ยแป๊บเดียวนะ ไม่นานเลย เร็วมากนะครับ เร็วมาก เพราะแค่ถอดแล้วก็ใส่ ไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรครับ
อืม
ตรงรุ่น
อืม
นะครับ ถอดออกใส่หรือที่ถ้าทำกันเร็วๆจริงๆเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาที
อืม
นะครับ เรียบร้อยกลับบ้านได้เลยเบรก TRW นะ จานเบรกแล้วก็ผ้าเบรกด้วยนะ คันนี้ใส่ทั้งจานทั้งผ้า แต่จริงๆก็ถือว่าระยะเวลาในการ run-in เนี่ยยังไม่เต็มที่ดีนะครับ ที่เรามาลองให้ดูวันนี้นี่ถือว่ายังไม่เต็มที่ดีนะครับ ตัวผ้าเบรกกับจานเบรกเนี่ยนะครับ อาจจะยังสัมผัสได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันจะแสดงประสิทธิภาพได้สักแค่ไหน แล้วรถคันนี้นะครับ ที่เรามาลองเนี่ยเจ้า City นะครับ Hatchback คันนี้ ได้มีการ modify ด้วยนะครับ ในเรื่องของระบบไอเสีย แล้วในเรื่องของความแรงก็มีการ remap reflash เนี่ยนะครับ มีการ reflash อี ซี ยู tuning เพิ่มเข้าไปด้วย เพราะนั้นเนี่ยอัตราเร่งแรงม้าแรงบิดเนี่ยมากกว่าของเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้เนี่ยจากม้าเนี่ยเดิมๆลงพื้นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้เนี่ยเพิ่มมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดนี่ถึง สองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพอพอความแรงมันมากเนี่ยนี่แหละ เดี๋ยวเรามาวิ่งกันนี่รู้เรื่องเลยนะครับว่ามันสามารถหยุดเจ้าแรงม้าที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้หรือไม่ เป็นไงฮะ โอ้โห เมื่อกี้ลองกันแบบชุดใหญ่นะ ก็ถือว่า เอ้ย feel ได้เลยนะ คือผมขับเร็วอ่ะผมพูดเลยว่าเร็ว กระแทกเบรก ลองแบบเบรกติดติดกันเหมือนแบบเราไปขับแบบมีคันหน้ากระทืบเบรกใส่เรา หรือว่าเราไปจี้ตูดชาวบ้านเขาเนี่ย ผมลองเลยประมาณห้าครั้งหกครั้งซ้อนเบรกก็ไม่ออกอาการ fade เลยนะ แล้วก็ไม่มีอาการสั่นเสินขึ้นพวงมาลัยไม่มีเลย ถือว่าดีนะครับ อย่างที่เห็นในเวลาเบรกแรงๆเนี่ย จะรู้เลยว่าผมเบรกแรงจริงหรือไม่จริงเนี่ย เจ้ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเวลาเราเบรกแบบแรงมากๆ มันจะมีไฟฉุกเฉินขึ้นมา อันนั้นมันขึ้นมาเองนะ คือแต่ว่ามีการแบบเบรกแล้วก็ เอ บี เอส เนี่ยจะทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะโชว์ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้จะเห็นหลายๆดอกเลยที่ว่า ผมลองเบรกถึงขนาดที่ไฟกระพริบที่ความเร็วสูง เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยในการลองใช้งานจริง บนถนนเนี่ยนะครับ ถือว่าใช้ได้ นี่เราวิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เรารู้สึกว่ายิ่งยิ่งขับเนี่ย เหมือนเบรกมันยิ่งดูดขึ้นนะ เหมือนพออุณหภูมิเริ่มสูงกับเบรกกลับจับดีขึ้นนะ เบรกดูหนึบเท้าขึ้น อืม ดีกว่าตอนที่เย็นๆด้วยซ้ำ ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวผมจะไปลองแบบ ที่ความเร็วสักร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือสักหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเบรกแบบกระทันหันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ นะครับ หลังจากที่ไปลอง feeling นะครับในการใช้งานจริงในบนถนนบนอะไรแล้ว ทีเนี้ยก็เหลือการลองเบรกที่แบบรุนแรงนะครับ ระยะของเบรกจะสั้นลงไหม ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเพราะเบรกจานเบรกเนี่ยมันจะต้องมีการ run ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้เวลา run เนี่ยเป็นวัน เดี๋ยวเราจะมาลองระยะสั้นบ้าง เบรกที่ความเร็วสูง เบรกที่ความเร็วต่ำ แล้วก็จะมาดูเรื่องของระยะเบรกนะครับ เมื่อกี้เราลองนะครับวิ่งมาเนี่ยที่ความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการเบรกอย่างรุนแรงก็จะเห็นว่าระยะเบรกเนี่ยสั้นลง นะครับสั้นลงแล้วก็การสะท้านของตัวเบรกเนี่ยน้อยมากเราจะลองมาที่ความเร็วสูงกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับแต่ว่ากระทืบเบรกแล้วมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าถ้าอยู่แล้วก็รถเนี่ยมันสามารถ control ที่สามารถที่จะเบรกแล้วก็หักหลบนะครับในส่วนของสิ่งกีดขวางได้ไหมนะครับลองดูนะ เบรกเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยจับเท่ากัน ไม่มีการที่จะดึง อ้าวตัดมาตรงนี้เลยนะฮะหลังจากที่เมามันกันไปได้สักแป๊บหนึ่งนะฮะเมื่อกี้นี้สรุปเลยนะฮะกับเจ้าจานเบรกแล้วก็ผ้าเบรก TRW นะครับซึ่งจริงเนี่ยผมบอกเลยเราเนี่ยไม่ได้นึกว่าจะลองเลยนะเป็นการพูดคุยเรื่องจานเบรกเฉยๆคุยไปคุยมาเนี่ยลองเลยดีกว่าเพราะจริงมีการเข้ามาบอกว่ามันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันเฟี้ยวผมเป็นคนที่อยากรู้ต้องลองครับเพราะฉะนั้นวันนี้พาไป test มาแล้วนะฮะสรุปเลยนะผ่านยิ่งขับยิ่งร้อนยิ่งดูดยิ่งอยู่การใช้งานเบื้องต้นเนี่ยเบรกได้เบรกดีระยะเบรกสั้นลงเบรกติดเท้าแล้วก็อาการเบรก fade เนี่ยยังไม่เจอเพราะนั้นสรุปไม่ว่าจะเป็นวิ่งทางด่วนวิ่งระยะยาววิ่งระยะสั้นเบรกแบบรุนแรงเบรกกระทืบให้ เอ บี เอส ทำงานหักพวงมาลัยหลบการสะท้านของพวงมาลัยผมไม่ผ่านหมดในเรื่องของราคาก็พอฟังได้ไม่สูงและที่สำคัญเนี่ยมันเหมาะกับอะไรรู้ไหมคือล้อลาย เอส วัน เนี่ยหรือล้อบางลายเนี่ยมันใส่ปั๊มเบรกใหญ่เนี่ยใส่ยากใส่ไม่ได้หรือแม้กระทั่งรถแข่งมันมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเราพยายามลดน้ำหนักให้เบานะครับเบรกเดิมมันก็อาจจะเอาไม่อยู่กับความแรงเยอะๆใส่เบรกใหญ่น้ำหนักก็สูงเพราะนั้นรถที่จะไล่เบาอัปเกรดเบรกผมถือว่าเหมาะมากๆผมให้สามผ่านครับกับเจ้าผ้าเบรกจานเบรก TRW ตัวนี้นะครับแล้วใครที่สนใจนะลองดูนะครับกับตัวแทน TRW ทั่วประเทศนะครับหรือถ้าไม่มีข้อมูลเนี่ยเข้าไปดูที่เพจเขาได้นะครับ TRW Thailand ส่วนตัวผมเนี่ย test ให้ดูแล้วลองให้ดูแล้วเชื่อไม่เชื่อคุณก็ไปลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมน้าแจ่มแหลมจุงเบย AZC Original ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม